You came with a warning. I should have seen it. My bad for falling.
อ๋อเซิร์ฟสเก็ตนะครับ เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจณปัจจุบันนี้นะครับ แพร่หลายไปทั่ว เรียกว่าได้ทั่ว ทุกหย่อมหญ้าเลยในทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
เซิร์ฟสเก็ตเหรอก็หนึ่งได้ออกกำลังกายเนาะเพราะว่า ตั้งแต่มีโควิดใช่ไหมสถานที่ออกกำลังกายในร่มมันก็จะน้อยลงเราก็ได้เล่นออกกำลังกายในที่ที่แบบโล่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถามว่าได้เพื่อนไหมเหรอก็โอเคเลยนะเป็นอะไรที่เปิดสังคมให้กับ อย่างเงี้ยอายุเยอะแล้วก็มารู้จักกับเด็กๆน้องๆใหม่ๆก็ดีค่ะใช่
ได้เพื่อนค่ะ ได้ประสบการณ์ ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ก็หลายอย่างเลยค่ะ
เล่นสเก็ตได้อะไรบ้างอะครับ ก็ คงหลักๆเลยคือมิตรภาพครับก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยได้เพื่อนใหม่เยอะขึ้น
โอ้ดีครับเมื่อก่อนผม เจ็บป่วยบ่อยมาก เจ็บออดๆแอดๆเลย แล้วพอมารู้จักกีฬาประเภทนี้นี่ทำให้ผมรู้สึกมีภูมิต้านทาน มากขึ้นเลย ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยครับ รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ
ถ้าเราตั้งใจเล่นเพื่อ ออกกำลังกายแล้วก็พัฒนาศักยภาพอะ สุขภาพดีขึ้นแต่มันมาพร้อมกับอุบัติเหตุนิดหน่อยเราก็ควรจะมีแบบพวก safety อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ก็ดีนะโอเคดีดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆได้เหงื่อค่ะ
ก็ดีขึ้นด้านการแบบเมื่อก่อนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นคนที่แบบทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยง่ายอะค่ะพอได้มาออกกำลังกายก็ได้แบบไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
ผมว่าดีขึ้นนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งอะประมาณนั้นก็ถือว่าดีขึ้นนะดีขึ้นเยอะครับ
เซิร์ฟสเก็ตเป็นกีฬาที่เล่นง่ายนะครับ ไม่ได้เล่นยากเหมือนที่ใครๆกลัวว่า จะล้มจะอะไรนะครับ ถ้าเล่นอย่าง ระมัดระวังแล้วก็มีการฝึกฝนที่ดีก็จะเป็นมีประโยชน์มากเลยครับ อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกเพศทุกวัยนะครับ เล่นได้ทุก เรียกว่าทุกกลุ่มอายุเลยครับ มาหันมาเล่นกีฬาประเภทนี้
ก็ ดีเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นกีฬาทักษะที่อยากให้เล่นกันตั้งแต่ วัยเด็กเลยเพราะว่าหนึ่งเด็กล้มไม่เจ็บสองมันเหมือนกับเสริมสร้างความกลัวที่แบบว่าเราจะโดนพ่อแม่ที่สมัยก่อนพูดว่าระวังเดี๋ยวล้มเดี๋ยวเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรามองในแง่แบบ เฮ้ยล้มให้เป็นเจ็บให้เป็นมันก็จะพัฒนาไปด้วยกีฬาอื่นๆด้วยซ้ำ
เราจะอยู่กันแบบครอบครัวก็ สนุกด้วยได้เพื่อนด้วยก็มาได้เลยค่ะ
เชิญชวนได้เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเล่นได้ทุกรุ่นไม่จำกัดเพศชายหญิง
You already reckless for good.